สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าสิบ Pvcgas นะครับผมสมาชิกครับคลิปนี้ก็ ยังไม่ได้ไป test อะไรนะครับว่าฝนมันตกปึ้งเมื่อกี้ก็ปึ้งหยุดตกไปนะครับฝนตกหนักบ้างนะครับทาง ในตัวเมืองผมก็เริ่มน้ำท่วมแล้วนะครับแถวสู่แถวสงขลาแถวหาดใหญ่ก็น้ำท่วมแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกครับตกหนักมากจริงๆนะครับช่วงนี้ภาคใต้นะครับเพื่อนสมาชิกครับก็วันนี้ผมจะมาอัปเกรดตัวสายขั้ว spark ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับนะจากครั้งก่อนนะครับนะที่ผมเคยใช้นะครับนะผมเคยใช้ สายทัชสุดอ่าสายชาร์จโทรศัพท์ไปนะครับเพื่อนสมาชิกครับนะสายชาร์จโทรศัพท์ก็จะมีแบบราคาถูกกับราคาแพงนะครับเพื่อนสมาชิกครับนะก็จะมีเส้น ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท เส้นร้อยเส้น สองร้อยนะครับนะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมาชิกจะเลือกใช้นะครับนะแล้วก็พอช่วงหลังนะครับนะผมมาเปลี่ยนเป็นใช้ของสายชาร์จโทรศัพท์ตัวที่เป็นของของตัว อ่า ของตัวอ่า iPhone นะครับอ่า iPhone นะครับอ่าตัดขึ้นมาปุ๊บข้างในมันจะเป็นทั้งหมดสี่เส้นนะครับเพื่อนสมาชิกครับอ่าก็มีเขียวเหลืองขาว ดำพวกนี้นะครับนะสีเทาพวกนี้กับสีเส้นนะครับอ่าอยู่ในนั้นนะครับอ่ามันจะเป็นสายแข็งนะครับอ่ามันจะแข็งกว่า อ่าตัวที่เป็นอ่าสายชาร์จแบบอื่นนะครับเพื่อนสมาชิกครับมันจะใช้ดีเหมือนกันนะครับแต่แต่ว่าข้างในลวดข้างในมันก็จะเป็นสีเงินนะครับเพื่อนสมาชิกครับแต่ว่ามันมีตัวที่อัปเกรดมาจากสายชาร์จโทรศัพท์มาอีกนะครับเพื่อนสมาชิกครับนะวันนี้ผมจะ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับนะก็มีหลายๆท่านที่เคยทำคลิปไปนะครับแต่แต่ผมจะเอาเมื่อก่อนครั้งก่อนผมเคยเคยเกริ่นไปแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกครับสำหรับสายสายขั้ว spark ครับนะวันนี้ผมมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะ เป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีกว่านะครับไฟจะเดินดีกว่าแรงกว่านะครับเพื่อนสมาชิกครับมันก็จะเป็นสาย ลิงก์นะครับเพื่อนสมาชิกครับสายลิงก์นะครับมันจะเป็นตัวนี้จะเป็น Delta Cable นะครับเพื่อนสมาชิกครับสายก็จะเป็นอย่างนี้ที่เราต่อออกมาจากตัว Wi-Fi นะครับแล้วก็เข้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าตัว Wi-Fi เข้าตัวรูดบัตรเครดิตนะครับเพื่อนสมาชิกครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับมันจะเป็นสายลิงก์สายแลนพวกนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับ ครับตัดออกมาปุ๊บข้างในครับมันก็จะมีทั้งหมด ตามสีนะครับเพื่อนสมาชิกครับเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะครับทั้งหมดมันจะมีอยู่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจะมีอยู่แปดเส้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับทั้งหมดจะมีแปดเส้นนะครับก็มันข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ นะครับตัดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับสองเส้นมันจะม้วนมาเลยนะครับจับคู่มาเลยนะครับสีเหลืองนะครับสีเขียว สีฟ้านะครับแล้วก็สีน้ำตาลนะครับข้างในก็จะเป็นแปดเส้นมันจะรวมเป็นเส้นเกลียวกันอย่างนี้นะครับนะมันจะใช้ดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพราะว่าไฟมันจะเดินดีกว่านะครับนะก็ผมจะเอามาบัดกรีกับ เข็มหมุดนะครับหลังจากนั้นผมก็บัดกรีเสร็จปุ๊บผมจะเอาปลอกสายไฟนะครับสายไฟแข็งปลอกข้างในนะครับนะที่เป็นสีดำกับสี เทานะครับนะตัดแล้วก็มาสวมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแล้วก็จะใช้สายหดมารัดข้างล่างนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ข้างในนะครับนะผมจะให้ดูนะครับนะ ข้างในนะครับนะถ้าถ้าผ่าขึ้นมาปุ๊บนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อนๆสมาชิกเห็นไหมครับนะ มันจะเป็นสีทองแดงครับนะเพื่อนๆสมาชิกครับนะมันจะเป็นสีทองแดงนะครับนะแต่ที่จริงตามหลักจริงมันไม่ใช่ทองแดงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับนะตามหลักจริงๆมันไม่ใช่ทองแดงครับนะ มันจะเป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมจะ เทียบไปดูนะอันนี้ผมเทียบไปดูนะครับนะข้าง ข้างที่เส้นสีเขียวนะครับนะผมยังไม่ขูดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับนะแล้วก็เส้นสีขาวผมจะขูดนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกจะมองเห็นหรือเปล่าครับเพื่อนๆสมาชิกเห็นไหมครับมันจะเป็นสีเงินนะครับนะขูดแล้วข้างในมันจะเป็นสีเงินนะครับนะฝั่งนี้ ที่เป็นสี ทองเหลืองมันยังเป็น สีทองเหลืองอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆสมาชิกเห็นไหมครับนะแต่พอเราขูดปุ๊บมันจะเป็นสีเงินข้างในนะครับนะสายมันก็แข็งโอเคถือว่าผ่านนะครับนะแล้วก็นำไฟฟ้าก็จะดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับนะ เพราะว่า ขั้ว spark จากตัว magneto นะครับนะที่ผมเคยให้ดูไปครั้งก่อนแล้วว่า สายจาก magneto นะครับนะมันจะเป็นสีเงินข้างในเวลาตัดออกมาปุ๊บจะเป็นเบอร์ครับนะและตัวนี้มันก็จะเหมือนกันนะครับนะ มันจะเป็นข้างข้างนอกมันจะเคลือบสี ทองเหลืองทองแดงไว้เท่านั้นเองครับเพื่อนๆสมาชิกครับพอเราขูดปุ๊บมันจะเป็นสีขาวเหมือนกับสายตัว magneto นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับนี่ครับแต่ ที่วันนี้ผมมาใช้ตัวนี้นะครับอ่าสวยอ่าจะเป็นสายลิงก์นะครับอ่าสายลิงก์สาย เคเบิลดาวอ่าพวกที่เสียบจาก ตัว Wi-Fi เข้าคอมพิวเตอร์เข้าโน้ตบุ๊กแล้วก็รูดบัตรเครดิตนะครับนะมันจะใช้สายตัวนี้นะครับนะผ่ามาปุ๊บมันก็จะเป็นแปดเส้น ข้างในแบบนี้นะครับผู้ชมครับนะก็แล้วแต่ความยาวที่เราจะใช้แล้วกันนะครับนะนี่ ผมทดลองมาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกครับไฟเดินดีครับแรงไม่กระโดดนะครับนะดีก็ ดีกว่าสายชาร์จโทรศัพท์มาหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพราะว่า ว่าการการการค่าความต้านทานของมันก็จะดีกว่าสายชาร์จโทรศัพท์ครับไฟจะเดินดีแรงบอกว่ามันมันไฟมันแรงกว่านะครับไฟมันจะสีมันจะเป็นสีฟ้ามากกว่าสายชาร์จโทรศัพท์แต่ว่าพูดถึงว่ามันก็ได้ได้ผมว่าก็โอเคนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับผู้สมาชิกครับอันนี้ผมมาอัปเกรดให้กับผู้สมาชิกได้ดูว่าสาย ขั้ว spark แบบใหม่นะครับนะเป็นยังไงวันนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆสมาชิก ได้ดูกันนะครับแบ่งปันกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ลองใช้ดูนะครับเพื่อนๆสมาชิกลองเปรียบเทียบดูระหว่างสายสายชาร์จโทรศัพท์กับสายตัวสายแลนพวกนี้นะครับนะว่าอันไหนจะดีหรือไม่ดีก็เพื่อนๆสมาชิกก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่าช่วงนี้ผมมาใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับนะก็รู้สึกว่าผมจะพอใจกับตัวนี้ตัว สายแลนพวกนี้นะครับนะที่เสียบจากตัว Wi-Fi เข้าคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับนะก็ถือว่าลักษณะลวดความแข็งของมันก็คล้ายๆกับสายแมกนีโตที่อยู่ในแมกนีโตนะครับเพื่อนๆครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะก็ ผมก็บัดกรีต่อแล้วก็ใช้สายหดมามารัดอีกทีนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อไม่ให้ไฟมันกระโดดและรั่วได้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับนะสำหรับที่ผมเอา ตัวเก็บสาย ขั้ว spark แบบใหม่มาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับนะก็จะเป็นตัวนี้ผมพูดไปแล้วนะครับนะก็ถ้ามีประโยชน์ก็ขอสิบไลค์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับนะถ้าเพื่อนๆสมาชิกที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับท่านจะไม่พลาดฉลองครบ หนึ่งพัน sub แจกหนึ่งกระบอก หนึ่งแสนวิวแจกหนึ่งกระบอกครบเซตถึงบ้านฟรีๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับสองรางวัลนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับแต่เดี๋ยวผมจะมีอะไรมาฝากอีกนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแล้วก็ผมจะ ไป test ให้กับเพื่อนๆสมาชิกถ้ามีเวลาครับช่วงนี้ฝนตกไม่สามารถออกไป test ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับแต่ตอนนี้ก็คิวงานที่ค้างอยู่ก็เยอะเหมือนกันแต่ผมจะเอาคลิปอย่างอื่นเทคนิคอย่างอื่นมา เป็นข้อมูล เปรียบเทียบให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับเป็นข้อมูล เราจะได้แบ่งปันกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ